นางสาวณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัย ชื่อเล่นชื่อมิ้งค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ค่ะ ก็เริ่มเล่นตั้งแต่อายุ สิบ ขวบนะคะ เริ่มเล่นเป็นอาชีพตั้งแต่อายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า ค่ะ ตอนนั้นได้เดินทางแข่งขันในประเทศไทย แล้วก็มีทางผู้ใหญ่ทางสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยเห็นแววค่ะ เขาก็เลยให้ไปแข่งขันรายการเยาวชนชิงแชมป์สมัครเล่นโลกที่ประเทศโรมาเนียค่ะ ไปแข่งขันต่างประเทศครั้งแรกก็ได้รองแชมป์เยาวชนโลกมาค่ะ ค่ะ เรื่องของการฝึกฝนไม่ค่อยมีผลต่อสุขภาพค่ะ เพราะว่ากีฬาสนุกเกอร์ไม่ค่อยได้มีการปะทะกับคู่ต่อสู้เท่าไหร่ค่ะ โดยส่วนใหญ่เราจะเป็นการแข่งขันกับตัวเองมากกว่าค่ะ ส่วนเรื่องจัดการกับความท้อแน่นอนค่ะ เป็นนักกีฬาก็ต้องมีช่วงเวลาที่แพ้หรือว่าไม่ได้ดังที่คาดหวังไว้อะค่ะ ก็พยายามที่จะทำออกมาให้ดีกว่าเดิมค่ะ สิ่งที่ทำให้ตื่นเต้นกับกังวลก็น่าจะเป็นเรื่องของความคาดหวัง แล้วก็ผลงานที่เราอยากจะทำให้มันออกมาได้ดีอะค่ะ ก็จัดการยังไงคิดว่าพยายามทำออกมาให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ทำวันนั้นก็ทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังค่ะ
Fifty-four.
ความคาดหวังของคนอื่นมีผลต่อหนูพอสมควรค่ะ แต่ก็เวลาที่ลงทำการแข่งขันนะคะ พยายามที่จะโฟกัสข้างหน้าแล้วก็ปัจจุบันณเวลานั้นมากกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าหนูมัวแต่ระแวงกับความกังวลของคนที่คาดหวัง จะทำให้การแข่งขันเราของของหนูอะค่ะ อืม หลุดสมาธิค่ะ ก็พยายามที่จะโฟกัสตรงนั้น แล้วก็ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงอะค่ะ แต่ว่าหนูว่าหนูทำเต็มที่แล้ว ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ หนูเชื่อว่าการแข่งขันมันมีแพ้มีชนะค่ะ ค่ะ ก็เวลาแพ้นะคะ มันก็จะมีท้อบ้างค่ะ แต่ว่าหนูเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเรายังทำอยู่พยายามที่จะทำอยู่ หนูเชื่อว่าวันนั้นก็จะมีวันของเราค่ะ แล้วก็พยายามที่จะรักษามาตรฐานของตัวเองให้ให้ดีค่ะ แรงผลักดันที่ทำให้สู้ต่อหนูเชื่อว่าเป็น เป้าหมายที่เราวางไว้ตอนแรกด้วยค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องของกำลังใจแล้วก็การสนับสนุนจากคนรอบข้างที่ดีค่ะ จริงๆ การเป็นมือหนึ่งของโลกก็คือเป้าหมายอย่างหนึ่งของหนูในการเล่นสนุกเกอร์ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่สามารถคว้ามาได้ ในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ ก็ตื่นเต้นกับ การเป็นมือหนึ่งของโลกอยู่ค่ะ แล้วก็พยายามที่จะรักษาไว้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็นานที่สุดค่ะ ค่ะ ก็ถ้าพูดถึงกีฬาสนุกเกอร์นะคะ ทุกคนก็จะมองว่าเป็นกีฬาของผู้ชายนะคะ ก็จะรู้สึกแปลกใจเวลาที่เห็นผู้หญิงเล่นกีฬาสนุกเกอร์ค่ะ ก็ หนูคิดว่ากีฬาสนุกเกอร์เป็นกีฬาที่ดีชนิดหนึ่งค่ะ ก็อยากจะให้ มองภาพกีฬาสนุกเกอร์เป็นแบบใหม่ค่ะ ณ ตอนนี้มันเป็นอาชีพมากมากขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็การที่หนูเป็นผู้หญิงแล้วได้ไปแข่งร่วมกับผู้ชาย ก็พยายามที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า กีฬาสนุกเกอร์ก็ผู้หญิงก็สามารถเล่นได้ค่ะ อยากให้ ให้มองมุมกว้างขึ้นด้วยค่ะ การแข่งขันกีฬาสนุกเกอร์ของผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ มีความต่างอย่างแรกเลยก็คือกล้ามเนื้อค่ะ กล้ามเนื้อของผู้ชายเขาจะแข็งแรงกว่าของผู้หญิงค่ะ ไม่ได้วัดจากการแทง แรงหรือน้ำหนักที่ที่ต้องใช้แรงนะคะ แต่เปรียบเทียบจากการที่เป็นการแข่งขันในระยะยาวค่ะ กล้ามเนื้อของผู้ชายเขายืนระยะได้นานกว่า แล้วก็เป็นเรื่องของความมาตรฐานค่ะ การแข่งขันของผู้ชายสูงกว่าผู้หญิงทำให้การแทงออกมาของผู้ชายเขามีความที่จะดูแล้วมันสนุกกว่าค่ะ แล้วก็ผิดพลาดได้ยากกว่าค่ะ การแข่งขัน ในประเทศไทยก็จะเป็นรายการ Thailand Ranking ค่ะ ก็จะเป็นการแข่งขันเฉพาะในประเทศไทย แล้วก็ส่วนต่างประเทศที่หนูได้เดินทางแข่งขันอยู่ตลอดค่ะ จะเป็นระดับโลกค่ะ ก็จะเป็นอาชีพมากกว่าค่ะ อย่างทัวร์ของผู้ชายที่หนูแข่งขันอยู่ก็จะมีแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนที่สามารถเข้าไปแข่งในรายการทัวร์ได้ค่ะ มีเก็บคะแนนทั้งคู่เลยค่ะ ก็ถ้าเป็นของผู้ชายตอนนี้ หนูอยู่ประมาณอันดับหนึ่งร้อยกว่าค่ะ เพราะว่าแข่งร่วมกับผู้ชายด้วยค่ะ แต่ว่าก็จะมีรายการแข่งของผู้หญิงด้วยที่เป็นเฉพาะผู้หญิงอย่างเดียวค่ะ ก็ตอนนี้ก็อยู่อันดับหนึ่งของโลก แล้วก็อย่างในไทยก็จะเป็นเก็บคะแนนเหมือนกันค่ะ ค่ะก็สำหรับตัวหนูนะคะณตอนนี้หนูเป็นนักกีฬาเต็มตัวค่ะ หนูพอจะทราบว่าภาพเก่าๆของกีฬาสนุกเกอร์ก็คือเป็นการมองว่าเป็นกีฬาของการพนันแต่ว่าณตอนนี้หนูก็มองว่ามันเป็นอาชีพมากขึ้นเราสามารถสร้างรายได้กับกีฬาชนิดนี้ได้จากการแข่งขันนะคะแล้วก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้ด้วยค่ะก็อยากให้เปลี่ยนมุมมองแล้วก็ลองเปิดใจค่ะเพราะว่าถ้าเราเดินทางเป็นนักกีฬาเต็มตัวจริงๆหนูก็เชื่อว่าเป็นกีฬาที่หาเลี้ยงได้แล้วก็สร้างชื่อเสียงได้ค่ะ ก็กีฬาคิวสปอร์ตนะคะก็จะมีหลาย รูปแบบค่ะก็จะเป็นสนุกเกอร์บิลเลียดแล้วก็พูลค่ะแต่ว่าหนูเคยลองแทงพูลอยู่ค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวชอบสนุกเกอร์มากกว่าค่ะถ้าอยากจะลองมาเล่นแบบว่าเป็นนักกีฬานะคะก็สามารถลงแข่งได้ที่ Thailand Ranking ในประเทศไทยได้เลยค่ะ หนูแนะนำว่าอยากให้ลองลงแข่งดูในไทยก่อนนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าการแข่งขันมันเป็นยังไงแล้วพอวันหนึ่งที่เราเต็มตัวแล้วเรามีโอกาสแล้วแล้วก็ได้รับการ ส่งไปแข่งต่างประเทศก็ตามก็อยากให้เต็มที่แล้วก็เชื่อว่าไปได้ค่ะ ค่ะก็ถ้าเป็นโมเมนต์ตอนนั้นโดยส่วนใหญ่นะคะแนะนำให้ อยู่กับเกมค่ะถ้าเป็นฝั่งคู่ต่อสู้แทงเราก็พยายามคิดว่าถ้าเป็นเราเราจะเล่นลูกนี้ยังไงการเดินขาวยังไงการคุมการกันการแทงเหมือนเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าหลุดจากเกมอะค่ะการโฟกัสที่เราจะลุกไปแทงในไม้หน้ามันจะทำให้สมาธิเราหลุดได้ค่ะก็พยายามที่จะอยู่ในเกมกับเขาไปด้วยค่ะค่ะการเลือก อุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการเล่นสนุกนะคะก็คือไม้คิวนะคะ จะเป็นลักษณะของแต่ละบุคคลค่ะไม่สามารถบอกว่าไม้คิวของหนูคนนี้ก็แทงได้เพราะว่ามันเป็นลักษณะของสรีระก็ตามเรื่องของกล้ามเนื้อก็ตามค่ะก็ต้องเป็นเฉพาะของบุคคลบุคคลนั้นค่ะ ใครที่สนใจกีฬาสนุกเกอร์นะคะหนูอยากให้ลองเปิดใจค่ะมามองหรือว่าได้ลองเล่นจริงๆกับกีฬาชนิดนี้นะคะหนูเชื่อว่าทุกคนอาจจะตกหลุมรักมันในสักวันหนึ่งค่ะแล้วก็ อยากจะขอบคุณนะคะทุกคนที่สนับสนุนหนูเพราะว่าก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ทุกคนคอยให้กำลังใจคอยส่งแรงเชียร์ในการแข่งขันของหนูทุกรายการก็ขอบคุณมากๆค่ะ ช่องทางติดตามของหนูก็สามารถติดตามได้ที่เพจ High End Snooker นะคะแล้วก็ มีเพจมิ้งหนึ่งสี่เจ็ดนะคะแล้วก็สามารถติดตามได้ใน Facebook ชื่อณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยค่ะ